คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมเทรดสั้นที่สุดในชีวิตเลยครับ ผมใช้เทคนิคนี้ครับเทรด all in ทำกำไร 15,000 บาทต่อวันมาแล้ว เป็นเทคนิคที่ง่ายและแม่นยำมากครับ มือใหม่ที่กำลังปั้นพอร์ตเนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ และเดี๋ยววันนี้ครับเราจะเทรดแบบ all in ครับ ผมจะขอเทรดแค่ 3 ครั้งพอครับ และเมื่อเราชนะได้ครบ 3 ครั้งแล้วครับ เราจะหยุดเทรดและปิด job ในทันทีเลยครับ การเทรดแบบนี้ครับต้องค่อนข้างแม่นในเรื่องของการดูกราฟครับและการดูเทคนิคเทรดด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราเนี่ยจะไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยนะครับในกรณีที่มันแพ้นะครับเพื่อนๆ จังหวะนี้ผมมองว่ามีแรงขายเริ่มเทลงมาแล้วเพื่อนแล้วก็มีการ pull up กลับขึ้นไป test ที่เส้นกลาง BB แล้วนะเพื่อน อีกหนึ่งแล้วยังไงดีครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆต่อไปนี้อยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับเพราะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเพื่อนๆไปเลยก็ได้เพราะสิ่งนี้ครับเปลี่ยนชีวิตของผมมาแล้วทำให้ผมมีเวลาใช้ชีวิตมากขึ้น สามารถไปเที่ยวต่างประเทศตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้ หรือวันไหนที่ผมไม่ได้เทรดหรือทำงานเนี่ยผมก็ยังมีรายได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆทุกวันครับเพราะจริงๆรายได้ 6 หลักอีกช่องทางหนึ่งของผมนะครับมันมาจากการที่ผมทำ Affiliate Marketing ครับโดยที่ผมเนี่ยไม่ต้องคุยกับลูกค้าไม่ต้องสต็อกของหรือส่งของเลยสักชิ้นเดียวครับและตอนนี้ครับผมกำลังมีโปรเจกต์ดีๆครับที่ผมได้ผลลัพธ์จริงมาแล้ว และกำลังตามหาเพื่อนๆที่จะมาร่วมงานด้วยกันนะครับสำหรับคนที่มีช่องเป็นของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือ Instagram เพียงแค่เพื่อนๆมีช่องเป็นของตัวเองครับและมีผู้ติดตามมากกว่า 10,000 คนขึ้นไป ถ้าเพื่อนๆต้องการสร้างรายได้ 6 หลัก โดยที่ไม่ต้องรอค่าโฆษณาจากยอดวิวหรือค่าสปอนเซอร์โอกาสมาถึงแล้วครับแต่สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีเลยนะครับนั่นก็คือต้องมีใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นก่อนครับและมีความพร้อมที่จะมาเรียนรู้กับผมและทีมงานนะครับเพราะทางเราเนี่ยจะสอนให้คุณทั้งหมดแบบฟรีๆเลย ย้ำนะครับว่าฟรีไม่มีการเก็บค่าเรียนหรือค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมทั้งสิ้นครับใครที่เงื่อนไขตรงตามนี้เนี่ยสามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับแล้วบอกว่ามาจากช่อง Turk Life Trade แล้วเพื่อนๆจะต้องขอบคุณตัวเองที่สมัครเข้ามาแน่นอนครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Turk Life Trade นะครับผมเติร์กนะครับวันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งเทคนิคครับที่ผมใช้เทรด All In ทำกำไร 15,000 บาทต่อวันมาแล้วครับซึ่งเป็นเทคนิคที่เรียบง่าย แม่นยำแล้วก็ทำกำไรได้จริงนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังปั้นพอร์ตเนี่ยอยากให้เพื่อนๆอยู่ด้วยกันจนจบนะครับแล้วเพื่อนๆก็สามารถเอาเทคนิคนี้ครับไปใช้เริ่มต้นเทรดทำกำไรได้เลยนะครับซึ่งต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าการเทรด all in เนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยงครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาเงินลงมาเทรดเนี่ยเราจะต้องพร้อมที่จะสูญเสียเงินลงทุนทั้งหมดก่อนด้วยนะครับไม่อย่างนั้นห้ามเอาเงินลงมาเทรดแบบ all in เด็ดขาดนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นเทรดกันนะครับเราก็จะต้องมีบัญชีเทรดก่อนนะครับผมก็อยู่กับโบรก 8x Trade อีกเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเป็นโบรกที่อยู่ในเครือ IQ Option นะครับผมใช้มา 1 ปีกว่าแล้วครับก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับฝากเงินเร็วถอนเงินเร็วแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์กำไรที่เยอะด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีบัญชีเทรดเนี่ยก็สามารถเปิดบัญชีเทรดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่ครับเมื่อเราเปิดบัญชีเทรดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้รับเงินทดลองจำนวน 10,000 ดอลลาร์ครับสามารถเอามาทดลองเทรดพร้อมๆกับโค้ชในกลุ่มเรียนฟรีก่อนได้นะครับเพราะว่าก็จะมีไลฟ์เทรดสดกันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับแล้วก่อนที่จะไปเทรดกันนะครับเดี๋ยวผมสอนเพื่อนๆตั้งค่ากราฟง่ายๆ 2 ขั้นตอนครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆครับเปลี่ยนประเภทกราฟจากรูปแบบเส้นครับเป็นในรูปแบบของแท่งเทียนก่อนได้เลยนะครับส่วนตรงช่วงเวลาแท่งเทียนในคลิปนี้ครับเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนช่วงเวลาเลยครับให้เราเลือกเอาไว้ที่ 5 วินาทีเหมือนเดิมได้เลยครับเพื่อนๆเพราะว่าในวันนี้ครับเราจะใช้แท่งเทียน 5 วิและเราจะรู้ผลแพ้ชนะกันภายใน 15 วินาทีเลยครับและหน้าที่ของเราครับในการเทรดทำกำไรในตลาด Binary Option ครับเราแค่ต้องคาดการณ์ให้ถูกครับว่าทิศทางของกราฟเนี่ยจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงครับและเมื่อเราคาดการณ์ถูกครับและครบเวลา 15 วินาที ในวันนี้เราจะได้กำไรกันเลยครับแต่ถ้ากราฟดันวิ่งไปคนละทางที่เรากดเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เราเสียเงินตามจำนวนเงินที่เราใส่ลงไปนะครับเดี๋ยววิธีการเทรดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ไปดูในตัวอย่างการเทรดจริงเลยแล้วกันนะครับแต่ก่อนจะไปเริ่มต้นเทรดกันนะครับวันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆครับที่จะมาให้เพื่อนๆครับใช้เทรดในรูปแบบของ 15 วินาทีกันครับซึ่งเทคนิคในวันนี้นะครับจะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังปั้นพอร์ตมากๆเลยครับเพราะว่าในวันนี้เราจะเทรดแบบ all in และไม่มีการทบไม้กันเลยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะใช้เครื่องมือทั้งหมด 2 ตัวครับตัวที่1นะครับให้เพื่อนๆไปที่ตัวชี้วัดได้เลยครับเสร็จแล้วไปที่คำว่ายอดนิยมนะครับแล้วก็ไปที่คำว่า Bollinger Band นะครับ ตรงการตั้งค่าพื้นฐานเนี่ยให้เพื่อนๆใช้ค่าเดิมของมันได้เลยนะครับส่วนตรงสีและการแสดงผลเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีตามผมได้เลยนะครับเสร็จแล้วกดเลือกใช้ได้เลย ส่วนเครื่องมือตัวที่2นะครับเป็นพระเอกของผมเลยครับให้เพื่อนๆไปที่ตัวชี้วัดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่คำว่ายอดนิยมนะครับเลื่อนลงมาเพื่อนๆจะเจอกับคำว่า MACD หรือ MACD นะครับกดเปิดขึ้นมาได้เลย ในวันนี้ครับเราจะใช้ค่าดั้งเดิมของมันเลยนะครับเพื่อนๆเมื่อกดเปิดมาแล้วกดเลือกใช้ได้เลยครับและนี่ครับคือบันทึกการเทรดจริงนะครับที่ผมเก็บบันทึกเอาไว้ดูทบทวนส่วนตัวนะครับหลักการเทรดทำกำไรด้วยเทคนิคนี้นะครับมีแค่ 3 เงื่อนไขง่ายๆครับเงื่อนไขข้อที่1นะครับให้เพื่อนสังเกตตรงเส้นกลางของ BB หรือเส้นสีขาวตรงนี้ครับถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยอยู่ด้านบนเส้นสีขาวเราจะหาจังหวะกดขึ้นกันครับแต่ถ้าเกิดว่ากราฟอยู่ใต้เส้นสีขาวแบบนี้ครับเราจะหาจังหวะกดลงกันนะครับเงื่อนไขข้อที่2ครับในกรณีนี้ครับผมได้หาจังหวะกดขึ้นใช่ไหมครับและ MACD ครับเส้นน้ำเงินมีการตัดเส้นสีส้มขึ้นมาแล้วด้วยครับตรงจุดๆนี้เป็นตัวบ่งบอกแล้วครับว่ากราฟเนี่ยกำลังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับส่วนเงื่อนไขข้อที่3ครับตรงนี้สำคัญที่สุดเลยครับให้เพื่อนสังเกตครับว่ากราฟเนี่ยมีการทะลุเส้นกลาง BB ขึ้นมาแล้วนะครับในกรณีที่เราจะกดขึ้นครับให้เรารอครับเมื่อกราฟเกิดการ pull back ย่อลงมาที่เส้นสีขาวครับซึ่งตรงจุดๆนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้เรามั่นใจแล้วครับว่ากราฟเนี่ยมันไม่สามารถทะลุเส้นสีขาวลงไปได้ครับเราเลยจะหาจังหวะกดขึ้นกันนั่นเองนะครับแล้วผมจะเสริมเป็นโบนัสให้กับเพื่อนๆด้วยครับซึ่งถ้าใครนะครับที่เคยดูคลิปที่ผมสอนสูตรลับแท่งเทียนทำเงินนะครับในจังหวะนี้เนี่ยจะเข้าตามสูตรเล็กใหญ่กลับตัวเลยครับเพื่อนๆซึ่งแท่งนี้ครับเป็นแท่งที่ 1 ที่เป็นแท่งที่เล็กมากๆและเป็นแท่งแดงครับส่วนแท่งที่2เนี่ยเป็นแท่งสีเขียวและมีขนาดแท่งเทียนที่ใหญ่กว่าแท่งที่ 1 เยอะเลยครับตรงจุดนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกแล้วครับว่าให้เราเนี่ยเตรียมตัวกดขึ้นได้เลยครับเพื่อนๆซึ่งในจังหวะนี้นะครับผมก็ดูในแท่งเทียนที่เป็นแบบ 5 วินาทีนะครับและผมก็เลยหาจังหวะกดขึ้นและตั้งเวลาเป็น 15 วินาทีครับก็เลยทำให้เราเนี่ยปิดจบชนะในไม้ที่ 1 มาได้อย่างสวยงามเลยนะครับก็ให้ดูตัวอย่างคร่าวๆประมาณนี้นะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผมเทรดจริงกันเลยครับและเดี๋ยววันนี้ครับเราจะเทรดแบบ All in ครับผมจะขอเทรดแค่ 3 ครั้งพอครับและเมื่อเราชนะได้ครบ 3 ครั้งแล้วครับเราจะหยุดเทรดและปิด job ในทันทีเลยครับก็เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับเราก็ต้องมาหาคู่เงินนะครับที่มันเข้าตามเทคนิคและเงื่อนไขของเรากันก่อนนะครับเพื่อนๆซึ่งหลักการเทรดในตลาด Binary Option นะครับมีแค่ 4 ขั้นตอนง่ายๆนะครับขั้นตอนที่1ครับให้เพื่อนครับกดที่สัญลักษณ์รูปบวกตรงนี้ได้เลยครับซึ่งในวันนี้เราเทรดโหมด bid นะครับเพื่อนๆเพราะว่าจะมีให้เราเทรดในรูปแบบของ 15 วินาทีกันครับเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆเลือกคู่เงินจากในโหมด bid ขึ้นมาก่อนได้เลยนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็จะใช้ช่วงเวลาแท่งเทียนในรูปแบบของแท่งละ 5 วินาทีนะครับแต่เราจะรู้ผลแพ้ชนะกันภายใน 15 วินาทีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาหาคู่เงินที่เราจะเทรดกันครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับคือผมจะรอในจังหวะที่ MACD เพิ่งตัดกันใหม่ๆนะครับจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะมากที่สุดแล้วครับซึ่งการเทรดแบบนี้อาจจะต้องใช้เวลากันนานนิดนึงนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวจังหวะนี้ผมรอกราฟมันย่อลงมาหน่อยผมจะกดขึ้นเลยนะเพื่อนผมมองว่ายังมีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปได้อยู่ครับเดี๋ยวรอมันย่อลงมาก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมจะกดขึ้นเลยครับเพื่อนๆก็จังหวะนี้ผมเห็นกราฟมีการย่อลงมาแล้วครับแล้วก็น่าจะมีแรงซื้อครับดันขึ้นไปได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับเพื่อนๆอีก5วินาทีครับเราจะรู้ผลแพ้ชนะกันเร็วมากนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ยังไงดีครับ โอ้โห และพลิกกลับมาชนะตอนวินาทีสุดท้ายจริงๆครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมเกือบถอดใจไปแล้วนะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับก็สามารถเปิดบัญชีที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีกลุ่มเรียนฟรีแล้วด้วยครับที่จะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้เข้ามาเรียนคลาสสอนพื้นฐานคลาสเรียนฟรีพร้อมกับไลฟ์เทรดสดทำกำไรกับโค้ชตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับตรงนี้ครับจะทำให้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนที่เขาเก่งกว่าเปรียบเสมือนทางลัดที่จะทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นเทรดทำกำไรได้ไวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเปิดบัญชีแล้วก็กดเข้ากลุ่มเรียนฟรีที่ลิงก์ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผม recap ในจังหวะนี้ให้ฟังก่อนนะครับเพื่อนๆในจังหวะนี้ครับผมจะเห็นแล้วครับว่ากราฟเนี่ยมีการวิ่งขึ้นมาอยู่บนเส้นกลางของ BB แล้วเพื่อนๆแล้วก็มีการครับ pull back ย่อกลับลงมาครับเพื่อนๆแต่ตรงจุดนี้เนี่ยอาจจะวิ่งลงมาไม่ถึงเส้นสีขาวครับเพราะว่าแรงซื้อเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆมี MACD ครับเส้นน้ำเงินที่ตัดเส้นสีส้ม confirm อยู่ด้านบนแบบนี้แล้วครับและตรงจุดนี้ครับผมเห็นว่าเมื่อกราฟเกิดการ pull back ย่อกลับลงมาแล้วครับและจังหวะนี้มันเกิดสูตรลับแท่งเทียนทำเงินของผมนะครับซึ่งเป็นสูตรเล็กใหญ่ทำเงินครับตรงจังหวะนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกครับว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นไปต่อสูงมากเลยครับจังหวะนี้ผมก็เลยตัดสินใจกดขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยปิดจบชนะในไม้ที่ 1 มาได้อย่างสวยงามเลยนะครับการเทรดแบบนี้ครับต้องค่อนข้างแม่นในเรื่องของการดูกราฟครับและการดูเทคนิคเทรดด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราเนี่ยจะไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยนะครับในกรณีที่มันแพ้นะครับเพื่อนๆอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะหลีกเลี่ยงนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่ากราฟเนี่ยมีการตัดเส้นกลางไปมาแบบนี้เนี่ยแปลว่ากราฟเนี่ยอาจจะกำลังอยู่ใน trend sideway นะครับให้เราพยายามหลีกเลี่ยงนะครับหรือ pull up ขึ้นไปแล้วไม่ผ่านเส้นกลางแบบนี้เราก็หาจังหวะเข้าเทรดได้นะครับอย่างจังหวะนี้ครับผมมองว่ามีโอกาสที่กราฟจะวิ่งลงแล้วนะ โอเค ผมกดเลยครับ จังหวะนี้ผมมองว่ามีแรงขายเริ่มเทลงมาแล้วเพื่อน แล้วก็มีการ pull up กลับขึ้นไป test ที่เส้นกลาง BB แล้วนะเพื่อน ผมหวังว่าออเดอร์นี้ครับเราจะปิดจบชนะไหมครับเพื่อนๆอีก 2 ถึงจังหวะนี้ครับผมมองว่ามีโอกาสที่กราฟจะวิ่งลงแล้วนะ จังหวะนี้ผมมองว่ามีแรงขายเริ่มเทลงมาแล้วเพื่อน แล้วก็มีการ pull up กลับขึ้นไป test ที่เส้นกลาง BB แล้วนะเพื่อน อีกหนึ่งแล้วยังไงดีครับสวยงามครับ โอ้โห win มาแล้วครับไม้ที่ 2 ของเราครับ ตอนนี้ผมปั้นพอร์ตจาก 3,000 บาทครับ ตอนนี้เราบวกมาอยู่ที่ 1490 บาทนะครับ เท่ากับว่าผมปั้นพอร์ตเนี่ยกำไรเกิน 300%แล้วนะครับ ก็ในจังหวะนี้นะครับเพื่อนๆผมได้ตัดสินใจกดลงนะครับ ตรงจุดนี้ครับกราฟมีการทะลุเส้นกลาง BB ลงมาแล้วมีการย่อขึ้นไปที่เส้นกลางและไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ครับ ผมเลยมองว่าตรงจุดนี้แหละเป็นจุดที่ confirm แล้วครับว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสวิ่งลงต่อสูงครับ แล้วก็ในจุดตรงนี้ครับเพื่อนๆผมเห็นว่าแท่งเทียนตรงนี้ครับเข้าสูตรเล็กใหญ่ทำเงินของเราอีกแล้วครับเพื่อนๆแท่งเทียนที่เล็กและแท่งเทียนที่ใหญ่กว่าเยอะแบบนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่ามีแรงขายลงมาแล้วมีโอกาสที่กราฟจะวิ่งลงไปต่อสูงมากครับและ MACD เส้นน้ำเงินก็ยังตัดเส้นสีส้ม confirm ให้เราแบบนี้ครับเพื่อนๆผมก็เลยตัดสินใจกดลงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ทำให้เราปิดจบชนะมาอีกไม้ครับโอเคเพื่อนๆ อีกไม้เดียวครับไม้สุดท้ายของเราในวันนี้แล้วครับก็เดี๋ยวไม้สุดท้ายเนี่ยเราก็อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่าเราบวกมาเยอะแล้วครับซึ่งผมเสริมให้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่พอเราปั้นพอร์ตมาได้ระดับหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆอาจจะไม่จำเป็นจะต้อง all in แบบผมก็ได้นะครับอาจจะแบ่งไม้เข้าครับในกรณีที่พอร์ตผมเนี่ยอยู่ที่ 10,000 แล้ว อาจจะแบ่งไม้เข้าเป็นไม้ละ 5,000 บาทก็ได้ครับเพื่อให้เราเนี่ยมีโอกาสเทรดอย่างน้อย 2 ครั้งนะครับก็จะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ในวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะ all in ไม้นี้เป็นไม้สุดท้ายเลยครับโอเค จังหวะนี้ผมมองว่า MACD ตัดลงแล้วครับเพื่อนผมขอราคาดีนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะกดลงเลยครับ จะย่อขึ้นมาให้เราไหมครับ โอเค ผมกดลงตรงนี้เลยครับเพื่อนๆ ผมมองว่ากราฟเนี่ยมีการวิ่งทะลุเส้นกลาง BB ลงมาแล้วครับ แล้วก็มีการ pull up ขึ้นไป แต่ก็ไม่สามารถทะลุเส้นกลางขึ้นไปได้ครับ เลยผมมองว่าเลยมีโอกาสที่กราฟจะวิ่งลงมาได้ครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวไม้สุดท้ายเนี่ยเราก็อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราบวกมาเยอะแล้วครับ ผมมองว่ากราฟเนี่ยมีการวิ่งทะลุเส้นกลาง BB ลงมาแล้วเลยมีโอกาสที่กราฟจะวิ่งลงมาได้ครับเพื่อนๆ และหนึ่งวิสุดท้ายสวยงามครับ โอ้โห เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ก็ในวันนี้นะครับเราเทรด all in ครับชนะ 3 ครั้งติดครับทำให้เราปั้นพอร์ตจาก 3,000 บาทเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ 19,617 บาทเรียบร้อยแล้วครับทุกคน จังหวะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะนะครับที่คล้ายๆกับ 2 ออเดอร์เมื่อสักครู่นี้เลยครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นนะว่ากราฟมีการทะลุเส้น BB เส้นกลางลงมาแล้วครับและมีการ pull up หรือย่อกลับขึ้นมาแล้วครับแล้วก็ไม่สามารถทะลุเส้นกลางกลับขึ้นไปได้ ผมก็เลยมองว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่กราฟมีโอกาสที่จะวิ่งลงต่อสูงมากครับและบวกกับว่า MACD เส้นน้ำเงินครับก็ยังตัดอยู่ใต้เส้นสีส้มครับแล้วมี volume MACD สีแดงที่ confirm แบบนี้ด้วยครับผมก็เลยหาจังหวะกดลงครับโดยการรอครับเมื่อกราฟวิ่งลงมาแล้วมีการย่อกลับขึ้นไปครับเพื่อนๆก็เลยหาจังหวะกดลงตรงนี้เลย แล้วก็ทำให้เราครับเทรด all in ครับปิดจบชนะในไม้ที่ 3 มาได้อย่างสวยงามแล้วเพื่อนๆ ก็คลิปนี้นะครับเราเทรดชนะกันแบบไม่ต้องทบไม้เลยนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมอยากจะฝากมือใหม่เอาไว้นะครับเพื่อนๆการใช้เทคนิคเทรดแบบ all in เนี่ยค่อนข้างอันตรายครับเพราะฉะนั้นเมื่อเพื่อนๆเลือกที่จะเทรด all in แล้วแปลว่าเราต้องพร้อมที่จะสูญเสียเงินลงทุนของเราทั้งหมดนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญคือเราจะต้องมีเป้าหมายในการเทรดด้วยครับแล้วเมื่อเราทำได้ตามเป้าหมายแล้วครับวันนี้ผมก็จะหยุดเทรดทันทีเลยครับก็ในวันนี้นะครับผมใช้เวลาไปไม่ถึง5นาทีเลยนะครับเพื่อนๆสามารถปั้นพอร์ตจาก 3,000 บาทกลายมาเป็น 19,000 บาทนะครับหรือกำไรครับประมาณ 16,000 บาทนั่นเองนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับสำหรับมือใหม่ผมเน้นย้ำในเรื่องของความรู้จะต้องมาก่อนเสมอเลยนะครับถ้าใครที่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับตอนนี้ผมก็มีกลุ่มเรียนฟรีแล้วด้วยนะครับที่เปิดโอกาสให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้ามาเรียนคลาสสอนพื้นฐานแล้วก็คลาสเรียนฟรีพร้อมกับไลฟ์เทรดสดทำกำไรกับโค้ชนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนที่เก่งกว่าเนี่ยครับเปรียบเสมือนทางลัดนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นเทรดทำกำไรได้ไวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถกดเข้ากลุ่มเรียนฟรีที่ลิงก์ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ครับผมฝากกดไลค์และกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเทคนิคหรือความรู้ดีๆครับที่ผมจะนำมาแบ่งปันกันทุกสัปดาห์เลยนะครับแล้วถ้าใครอยากให้ผมนำเทคนิคไหนมาทดสอบให้เพื่อนๆดูก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ